กล่าวถึงข้าวใหม่นี่มีมีอานิสงส์ มีเรื่องราวปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกนะ ทำมงคลกับข้าวชาวนา ชาวนาทำมงคลกับการทำ นานี้ด้วยการ เริ่มทำบุญตั้งแต่หว่านกล้า หว่านกล้า แล้วก็ประเดิมไถ ประเดิมไถนาประเดิมหว่านกล้า ประเดิมดำนา ก็จะทำมงคล โดยการบอกกล่าวเทพเทวดานั่นแหละเรียกว่าทำมงคล จนกระทั่งเวลารับขวัญข้าว ตอนข้าวตั้งท้อง ต้นเขาจะเริ่มกลมป่องขึ้น เขาจะรับขวัญข้าว แม่โพศพ แม่โพศพพวกกัน ทีนี้ว่าแม่โพศพคือใคร ก็จะเป็นพวก ลุกขเทวดานั่นแหละ ลุกขะพวกที่อาศัยอยู่ตามต้นไม้ต่างๆทั้งหลาย ภุมมะเทวดาอาศัยตามพื้นดินทั้งหลาย แต่ต้นข้าวนี่เป็นต้นไม้เล็ก ส่วนใหญ่จะเป็นพวก ภุมมะ คือผู้ที่อยู่พื้นดิน ถือว่าใกล้กับพื้นดิน ข้าวมันสูงมานิดเดียว ไม้พุ่ม จะเป็นพวกภุมมะ จริงๆพวกนี้ก็ยังไม่ได้เป็นเทวดา แต่ใกล้ต่อการที่จะเปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิไปเป็นเทวดา จัดอยู่ในพวก เปตาชน จัดเป็นพวก เปรตเกตดีว่างั้นนะ <coughs> รูปร่างหน้าตาไม่น่าเกลียดนะถ้าจะจัดแล้วก็เป็นพวก คล้ายๆอสุรกายเนี่ยเป็นเป็นอสุรกายแล้วไม่คล้ายๆ มีกายที่ไม่ได้เน่าได้เหม็นอะไร เหมือนคน มีเสื้อมีผ้า เราอาจจะเรียกว่าพวกบังบดลับแลก็ได้ ที่เป็นพวกที่ มีกายอันไม่กล้า อืม เขาได้เรียก ผู้มีกายอันไม่กล้าสุอสุรกาย ตัวเล็กกับมนุษย์ กายเหมือนมนุษย์เนี่ยแต่ตัวเล็กกว่ามนุษย์ เนี่ยมาเช้ามืดนี่ก็มา มานิมนต์ หลวงพ่อนั่งสมาธิอยู่นิมนต์ ถวายผ้าห่ม เราบอกเออเออคืนนี้มันเริ่มหนาวจริงๆว่ะพวกนี้รู้เหมือนกันนะอืม ถวายผ้าห่ม ญาติเขาทำบุญ ญาติของอสุรกายมั้ยเขาทำบุญเขา ทำบุญด้วยผ้าห่มแล้วอุทิศบุญไปให้แก ผ้าห่มไปแกปรากฏแกแกอยู่บนโพรงไม้ ต้นไม้ใหญ่ๆมีโพรงนะตรงนั้นก็คือบ้าน <laughs> คือบ้าน คือที่พักอาศัยของแก ผู้หญิง ตัวเล็กๆ อืมได้ผ้าห่มไปเขาไม่จริงๆพวกนี้เขาไม่ได้ใช้หรอกเขาไม่ได้ใช้แต่อานิสงส์ที่ ญาติอุทิศไปให้ก็ไปปรากฏ <coughs> ปรากฏแกแกเอง หลวงพ่อเดินผ่านไปแกก็ถวาย ถวายบอกอากาศเย็นแล้วหนาวแล้ว ให้ใช้ นิมนต์ให้นั่งอยู่บนนั้น อยู่อยู่บนตรงที่แกอยู่นะ มันก็เป็นเหมือนโพรงไม้แต่มันก็ขยายไปตามพื้นที่ที่จะใช้ได้อันนี้เรื่องความเป็นทิพย์ เรื่องความเป็นทิพย์ แล้วก็ไป ดูตรวจหมดนะผ้าห่มผ้าห่มใหม่ ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้ก็แสดงว่าใช้ได้ไม่ได้ไปเบียดเบียนใช้ของแก เป็นของใหม่ ก็ใช้ แล้วเราก็ไปนั่งดูสังเกตกิริยาอาการทั้งหลายของพวกนี้ ก็เออก็อยู่กันอย่างนี้ อยู่บน ต้นไม้แต่ก็ลงไปตามพื้นดินตาม หนองน้ำ หนองน้ำที่แห้งที่ไม่มีน้ำ แล้ว ก็จะไปรวมกัน ทำลักษณะคล้ายมนุษย์เรานี่แหละ เหมือนกับมีการ จกดินปลูกนู่นสร้างนี่อะไรของเขา แต่ก็ เป็นพวก อมนุษย์ เป็นอมนุษย์ <coughs> ถ้าเราเจออย่างนี้เราก็แผ่เมตตาให้ อุทิศส่วนกุศลนั่นแหละ อีทางโนยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตโยนี่แหละ เอาบุญกุศลกันไปเน้อเนี่ยพวกนี้ไม่ไม่โหดร้ายแล้วก็ไม่ได้เน่าเหม็นเหมือนกับ เปรต อืมไม่ ไม่ อุจาด เหมือนเปรตเปรตนี่เห็นไหม ที่เขาบอกปากเล็กเท่ารูเข็มคอเล็กเท่าเส้นเอ็น หัวจะห้อยอยู่นะ แล้วก็ กายเหม็นสาบเหม็นสางสางผีอันนั้นอันนั้นพวกเปรต อย่างนี้ไม่เหมือนเหมือนคนมากเหมือนมนุษย์เราเนี่ยมากเป็นแต่ว่า อยู่อีกมิติหนึ่งเป็นทิพย์ กายเล็กไม่ใช่กายสูงใหญ่เหมือนเปรตบางจำพวกเท่าต้นไม้ยอดตาลนะอืมเนี่ย อันนี้คือความ ความจริงของจักรวาล ที่เขาเรียกว่ามิติมันซ้อนกันอยู่ บ้างก็เห็น บ้างก็ไม่เห็น ส่วนมากไม่เห็น ถ้าคนที่ฝึกสมาธิทรงฌาน มีจิตที่ละเอียดที่สงบ คลื่น มันจะเห็นกันไม่เห็นกันด้วยคลื่นของจิต ด้วยคลื่นของจิต เหมือนคลื่นวิทยุอะ เราเปิดปั๊บแล้วเราหมุนไปเจอคลื่นไหนมันก็จะติด ติดรายการของสถานีนั้นๆ จักรวาลก็เป็นอย่างนั้น เห็นไหมวิทยุคลื่นวิทยุนี่แหละเขาดักจับ ดักจับเสียง แต่ละคลื่น ร้อยเมกะเฮิรตซ์ร้อยเอ็ดเมกะเฮิรตซ์ร้อยร้อยสองเมกะเฮิรตซ์ร้อยสามจุดห้าเมกะเฮิรตซ์ เออเป็นจุดๆด้วยซ้ำไป นั่นแหละ แสดงว่าในอากาศมันมีช่องคลื่นของมัน มีมิตินั่นแหละคลื่นก็คือมิติของมัน แต่ละคลื่นแต่ละเวฟเนี่ย นะเออจะมีช่องอ๋อช่องความถี่ขนาดนี้นี่ จิตระดับไหน พลังจิตระดับไหนเข้าไปอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ พุทธศาสตร์นี่เป็นวิทยาศาสตร์ก็ได้ จริงๆต้องบอกว่าวิทยาศาสตร์เป็นพุทธศาสตร์อย่างหนึ่งก็ว่าได้เพราะพระพุทธเจ้าทราบถึงคลื่นเหล่านี้ และรู้วิธีการที่จะไปรับคลื่นเหล่านี้ได้โดยไม่ได้ใช้วิทยุทรานซิสเตอร์ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ด้วยซ้ำไป นะ มนุษย์สามารถจะสร้างคลื่นขึ้นมาในกายของตัวเองได้ อืมท่านเลยไม่ต้องไปใช้ ลวดทองแดงใช้ตะกั่วหยอดนู่นหยอดนี่จูนเครื่องเข้านู้นเข้านี้ไม่ต้องใช่ไหม จูนท่านก็จูนเหมือนกันนะ ฝึก ฝึกนั่งนั่งนิ่งนิ่งอยู่ในที่สงบสงัดวิเวก บ่อยๆมีสติรู้อยู่ในความวิเวกนั้น รู้อยู่ในความละเอียดนั้นๆถ้ามีสติรู้อยู่สิ่งใดที่มันผ่านเข้ามาในขณะที่เราสงบเรานิ่งอยู่ เราอาจจะเห็นเป็นแสง อืมช่วงแรกๆมันก็จะเป็นแสงก่อนแวบวาบขึ้นมาได้ต่อไปเป็นภาพ นั่นแหละที่เขาเรียกว่านิมิตตาในเห็นนะ นั่งแล้วเห็นเนี่ยเนี้ยนิมิตอันนี้แหละ เห็นไหม พอคลื่นมันนิ่งแล้วมันก็เลย มีภาพเข้ามาปรากฏ อืมมีภาพมาปรากฏ เหมือนเราดูทีวีแหละ แต่คนดูทีวีคือเออไม่ต้องนั่งสมาธิให้มันจิตสงบอย่างนั้น สามารถทำจอรับมันขึ้นมาแทน แทนจิต ได้เลยเปิดป๊อกเสียบปลั๊กมันก็จะปรากฏภาพตามช่องนั้นๆได้เลยอืมแต่นี้ถ้าไม่ไม่มีโทรทัศน์ไม่มีวิทยุอย่างนั้นนี่ เราก็จะเห็นเป็นภาพใน ภาพตาใน มโนภาพ คำว่ามโนภาพอย่าไปมองดูถูกว่านั่นคือเรื่องเพ้อเจ้อ เรื่องของคนฟุ้งซ่านมันคิดไปอย่างนั้นเสียแปลแปลศัพท์ให้ตรงตัวนี่มโนแปลว่าใจภาพที่ปรากฏในจิตใจ ภาพไม่จำเป็นต้องปรากฏด้วยตา จอตา หรือว่าแก้วตาที่มองหลืบๆหลับๆกันอยู่นี้ นะ มันมันเห็นได้โดยไม่ต้องอาศัยจอตา ลูกตาประสาทตาไม่เกี่ยวเลยฮะ นั่นแหละ มันเป็นมโนภาพที่ปรากฏขึ้นในจิตมีสีสันเหมือนกัน ทุกประการละเอียดกว่าด้วย ละเอียดกว่าตา ที่มองลืมตากันอยู่สองลูกที่กิ้งไปกิ้งมานี่ถ้าขี้ตามาบังหรือตาฝ้าหรือต้อเป็น กินตาอะไรนี่ก็มองไม่ชัดแล้ว แต่ตาในนี่ เห็นได้ชัดเจนถ้าเราฝึกเพ่งนะฝึกกสิณ เพ่งมากๆบ่อยๆพอเห็นอะไรมันจะเพ่ง พอเป็นไปเห็นข้างในมันก็จะเพ่งพอเพ่งก็จะชัด โอ้เขาอยู่กันอย่างนี้ไว้เป็นอย่างนี้ไว้ต่างกับเราอย่างไง เออเป็นอย่างนี้ จริงๆพวกนี้ก็เคยเป็นมนุษย์มาก่อนเพราะฉะนั้นประเพณีก็จะไม่ต่างอะไรจากมนุษย์มากมายแล้วก็อยู่กันติดกับมนุษย์เลยเป็นภพภูมิที่ติดกับมนุษย์เลย สามารถจะรับบุญจากมนุษย์ได้ เดรัจฉานซะอีกเราเห็นตัวมันแต่รับบุญจากเราไม่ได้นะเขารับบุญจากเราไม่ได้ แต่เปรตอสุรกายเขารับได้นะ อ่ะเรื่องภพภูมิ แถมให้แถมให้ ต่อไปปัจจเวกบิณฑบาต ก่อนที่จะนำไปขบฉันเพื่อไม่ให้เป็นโทษ กล่าวเป็นภาษาบาลียังไม่ได้ เพียงพนมมือไว้ ก็เป็นสิริมงคลเช่นกัน หันทะมยังปิณฑปาตังปัจเจเวคณปะทังพระนามาเส ปาติสังคายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ
ปฏิสังฆาโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ เนวะทวายะนามาทายะนามันดนายะนาวิภูสนายะ
อิยาวะเท
ยาวะเทวะอิมาสกายาสติติยายาปนายวิหิงสุปรติยา
วะอิมัสกายาสติติยายาปนายวิหิงสุปรติยาพรหมจริยา
พระมจริยานุกายา อิติปุรานันจะเวทนังปฏิอังคามินวันจะเวทนัง
อิติปุรานันจะเวทนังปฏิอังคามินวันจะเวทนัง
นะอุปาเทสามิ
ปาเทสามิ
ยาตราจะเมภวิสติอนวัชตาจะภาสุวิหารโรจาติ
ยะตราจะเมภวิสติอนวัชตา จากคำที่กล่าว เป็นภาษาบาลี แปลเป็นไทยพอจะได้ใจความว่า เราจะไม่ฉันด้วยความสนุกสนานเพลิดเพลิน แปลว่าเราจะต้องสำรวมในขณะขบฉันมีสติรู้อยู่ในคำกลืน เราจะไม่ฉัน คำใหญ่เกินคับกับพุ้งแก้ม จะไม่ฉันน้อยเกิน หยิบใส่ปาก ทีละเม็ดสองเม็ดเป็นฉันละเลียด เราจะแต่งคำข้าวให้พอดีคำ เราจะไม่ฉันกัดคำ คือเหมือนว่า ใช้ช้อนแบ่งมีดแบ่ง มันจะหยิบใส่ปากพอดีคำจะหยิบด้วยมือ ตามโบราณหรือจะมีช้อนมีส้อม ก็ตามยุคตามสมัยที่เขาถวาย แต่โดยธรรมยุธรรมชาติของมนุษย์ทั่วโลก ฉันมือกินมือทั้งนั้นแหละ แต่ว่าพอเจริญขึ้นเออ มีช้อน ตักน้ำ ซดใส่ปากได้ก็อย่าให้มีเสียงดัง เคี้ยวก็อย่าให้เสียงดัง ปรับตัวเองให้เข้ากับยุคสมัย เขามีช้อนแล้วก็ใช้ช้อน นะ ใช้ช้อน เราจะไม่ฉันขอดบาตรช้อนนี่มันมักจะไปกระแทกกระจานกระถาด กับบาตรภาชนะนี่ เราอยู่กัน ร้อยคนมันก็น่าจะดัง คงเค็งคงเค็งคงเค็งไปพอถึงเวลากินก็จะรู้เลยคอยฟังเสียงจานเสียงช้อนเนอะ มนุษย์มักโคมคาม อายนะ อายเทวดา มันก็เลยว่าการใช้กิริยาทางกายที่สุภาพเนี่ย เป็นคุณสมบัติ อย่างหนึ่งที่มนุษย์ จะต้องมี มนุษย์เนี่ยจะต้องฝึกตัวเองให้สุภาพนะ ฉะนั้นคนที่ไม่สุภาพเนี่ย บ่งบอกยี่ห้อของเจ้าของเลยนะ ว่ายังดิบอยู่ ยังไม่ผ่านการฝึก ใช้เท้าใช้มือ เดินก็ยังไม่เสมอ หยิบจับอะไรก็ขวักไขว่ไปหมด แม้นั่งพูดก็ยังโบกไม้โบกมือใช้กิริยาภาษามือ ที่ขวักไขว่ไปหมดนี่ ยังต้องฝึกนะพวกนี้ยังต้องฝึกนะ ฝึกการใช้กาย เออสถานที่อย่างนี้ควรจะใช้กายแบบไหนนะควรจะสุภาพควรจะนอบน้อมอ่อนน้อม อของไทยเราก็เลยมีการฝึกให้ไหว้เห็นไหม ไหว้ลุงหรือยัง ไหว้ ไหว้ปู่หรือยัง ไหว้แม่หรือยังนั่นแหละ ถูกต้องเลย ตามหลักของพระพุทธเจ้าเลยให้ฝึกกายไงก็แล้วแต่จะฝึกนอบน้อมตามชาติภาษาของนั้นๆจะต้องมี ไทยฝึกไหว้ของประเทศอื่นเขาจะฝึกอย่างอื่น อย่างไรที่เขาเรียกว่านอบน้อมของเขา นะ ต่อหน้าผู้หลักผู้ใหญ่หรือต่อหน้าสาธารณชนจะไปยืนแคะขี้ฟัน ไปยืน เอามือกอดอกมือเท้าเอวไม่ได้นะลูกนะเออไม่ได้เนี่ย เขาจะฝึกกาย ฝึกกาย ฝึกกายฝึกวาจาฝึกใจ ฝึกวาจาคือพูดแต่คำที่ไพเราะ อย่าพูดทำให้ หยาบคาย ทำให้แสลงหู ทำให้เป็นที่เกลียดชังของคนอื่น นะ ทางใจฝึกใจ ฝึกใจให้สุภาพ ก็คือใจไม่อาฆาตไม่พยาบาทไม่จองเวรไม่อิจฉาริษยาเนี่ยฝึกใจ ถ้าฝึกสามอย่างนี้เสร็จแล้วนิพพานแล้ว นิพพานแล้ว มันสรุปว่าการจะไปนิพพานได้คือให้มาเกิดฝึกกายวาจาใจให้บริบูรณ์บริสุทธิ์แล้วก็นิพพานเลย นิพพาน จะใส่จีวรฝึกหรือจะนุ่งกางเกงใส่เสื้อฝึกจะนุ่งโจงกระเบนฝึกเสื้อคอกระเช้าฝึก หรือจะใส่ชุดพราหมณ์ฝึก เหมือนเหมือนอินเดียเหมือนโบราณ อ่า จะใส่ชุดใดฝึกก็ได้ แต่ก็ฝึกสามสิ่งเหมือนกันแหละฝึกกายฝึกวาจาฝึกใจ และถ้าฝึกให้มันสำรวม สุภาพนั่นแหละ สุแปลว่าประเสริฐแปลว่าดีภาพก็คือภาวะ ฝึกตัวเองให้มีภาวะ ให้มีลักษณะที่ดีในทางกายวาจาใจถ้าฝึกเสร็จคนนั้นนิพพาน ตายไม่ต้องมาเกิดอีกแล้วในภพภูมิใดๆจะสูงส่งกว่าเทวดากว่าพรหมไปอีกด้วย ถือว่านิพพาน เข้าถึงความสงบเย็นตอนนี้ กายที่เราฝึกสุภาพไปเรียบร้อยแล้วไปได้กายนิพพานนี่ สุภาพบริบูรณ์เลย ใครจะตำหนิด้วยกิริยาอาการทางกายว่าไม่สุภาพไม่มีทางวาจาไม่มี ทางจิตทางใจ มีแต่ตัวเมตตาเป็นบริบูรณ์แล้วทั้งสิ้นเป็นพื้นฐานไม่มีการกลับไปโกรธใคร อาฆาตใครจองเวรใครอีกแน่นอน นะ เรียกว่าตัดกิเลสได้เด็ดขาด กิเลสทางกายทางวาจาใจนี้เองทางนี้แหละ กิเลสมันอยู่มันบ่งบอกที่สามอาการนี้แหละ กิเลสเป็นเครื่องเศร้าหมองเราเศร้าหมองเพราะ เราไม่สุภาพทางกาย เราเศร้าหมองเพราะคำพูดของเราอ่ะ มันไม่น่าฟังไม่น่ารัก เออ ไม่ไม่ลื่นหู ไม่มีเหตุไม่มีผล อืมพูดกับเท็จพูดกับเพ้อเจ้อไร้สาระ อืมพูดกับหยาบคาย เนี้ย เออมันไม่สุภาพ มันไม่ประเสริฐ ก็มันก็ไม่น่าจะยากนะจริงๆอ่ะ เออสรรหาหน่อย รู้จักระงับยับยั้งไอ้คำที่มันไม่สุภาพหน่อย เออคำที่มันไม่จริงอย่าไปพูดเลย เรื่องที่จริงมีให้พูดไม่พูด เยอะแยะพูดไม่หมดด้วยซ้ำไป เออยังอุตส่าห์สรรหาคำหยาบคาย คำที่ฟังแล้ว ทำให้เจ้าของด้อยราคาเนี่ย เขารู้เลยว่าโอ้ยนี่ไม่มีสกุลนะเห็นไหม นี่บอกใครเป็นตัวตัวเป็นคนทำให้เราไม่มีสกุลนะตัวเองนั่นแหละ มันบอกยี่ห้อตัวเอง เดินโฆษณายี่ห้อตัวเองไปด้วยความเย่อหยิ่งไปวันหนึ่งวันหนึ่ง ไม่มีประโยชน์หรอกนั่นแหละโทษ กำจัดเสียให้เสร็จ ก่อนที่จะตายเชียวนะ ไม่งั้นแล้วก็ มีชีวิตอยู่ปัจจุบันก็ไม่สงบเย็น ไม่เป็นที่รักของมนุษย์ด้วยกันเอง ไม่เป็นที่รักของอมนุษย์ เปรตผีอสุรกายเทพเทวดาไม่รักหรอก ไม่รัก ฉะนั้นเราฝึก เพื่อจะให้เรานี้สงบเย็น ฝึกสามอย่างนี่แหละทุกคนต้องฝึกของตัวเอง อย่าไปใส่ใจของคนอื่นมากนะมันกลายเป็น ยุ่งหรือภาษาพื้นเมืองเรียกว่าเสือก ไม่ต้องไปเสือกเรื่องชาวบ้านเสือกตัวเองให้ใสเลยนะเออเสือกเสือกคือขัด เสือกที่ตัวเองนี่แหละไอ้ตรงไหนเป็นตะปุ่มตะป่ำที่ไม่ราบเรียบเสือกให้เกลี้ยงเลย อ่า นั่นแหละคำว่าเสือกจะแปลเป็นว่าเป็นว่าไม่ดีนะ เขาเสือกนี่คือเขาถูนั่นแหละถูขัดเนี่ยก็เรียกว่าเสือก เสือกไอ้ที่ไม่ราบเรียบให้มันราบเรียบให้มันเกลี้ยงเกลา เออให้มันดูเนียนตา เสือกเราก่อน คิดไม่ดีอีกแล้วเสือกเลย เข้าไปสอนมันไปอบรมมันไปถูมันไปขัดมัน ไปให้เหตุผลกับมัน อ่าดูที่เอาตัวเองไม่อยู่หรือจะไปเอาใครอยู่อ่ะ ต้องเอาตัวเองให้อยู่ก่อนนั่นแหละ ถึงจะรู้ว่าเออถ้าเอาอย่างนี้แล้วมันอยู่ แล้วค่อยไปบอกวิธีการเอาอยู่ให้กับคนอื่นเขา <laughs> นี่นะถ้ามันคิดจะโกรธนะนี่อบรมตัวเอง โกรธแล้วมันเจริญหรือมันเสื่อม เออมันเสื่อมโอ้แล้วจะทำความเสื่อมให้กับตัวเองทำไมฉันคิดอย่างเงี้ย พอฉันคิดอย่างนี้ฉันก็เลยอืม ไม่ไปทำความขุ่นมัวให้กับ ผู้อื่นนะ และแต่กุศโลบายทั้งหลาย ถ้าว่าตัวเองฉลาดแล้วก็ เอาตัวเองให้อยู่นะ ถ้ายังเอาตัวเองไม่อยู่แล้วใครมาด่าว่าโง่เนี่ยอย่าโกรธเขาเนอะเขาพูดเรื่องจริง คนฉลาดนี่ต้องเอาตัวเองอยู่ดิ ต้องฝึกตัวเองให้เชื่องให้ได้ดิ ถ้าตัวเองยังเชื่องไม่ได้นี่ <laughs> จะเรียกว่าฉลาดได้ยังไงหาวิธีไม่ใช่ว่าหาวิธีให้คนอื่นนะหาวิธีให้ตัวเองเป็นคนดียังหาไม่ได้ <laughs> แล้วจะจะเรียกว่าฉลาดได้ยังไงเนี่ย ชอบจะให้คนชื่นชมว่าตัวเองเก่งอย่างนั้นฉลาดอย่างนี้ แต่ผลที่สุดแล้วเป็นไงโอ้มันไม่เป็นจริงตามนั้นนะ เออ แสดงที่ใครเขามาบอกว่าเราเก่งนี่โอ้ไม่จริงหรอกนะถ้า บัณฑิตนะเขาจะรีบบอกเลยนะไม่จริงหรอกไม่จริงหรอกแก ฉันน่ะยังโง่นะยังฝึกตัวเองไม่เสร็จเลย มีการคิดไม่ดีอยู่ในใจ มีการอาฆาตพยาบาทอยู่ในใจ อ่า กิริยาอาการบางอย่างยังจังโอ้ยังต้องฝึกอีกเยอะ ฝึกเยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าว่างๆนี้จะเข้าไปในป่าในดงฝึก อ่า ฝึกฝึกได้ฝึกเสร็จก็ค่อยออกมาอยู่กับมนุษย์มนาเขาให้ได้อืมเออ ก็เลย ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนก็คือให้ฝึกตนเอง นะ อัตตาหิอัตโนนาโถหมายถึงประโยคนี้ ประโยคนี้ เอาละ เชิญนิมนต์ ไปพิจารณาตามลำดับศีลด้วยอาการอันสำรวม อย่าเผลอนะ ที่ต้องเตือนกันเนี่ยคนเรามักจะเผลอใจตอนกินตอนนอนตอนสืบพันธุ์ จริงไหมสังเกตดู นอนก็ปล่อยอารมณ์กินก็ปล่อยอารมณ์สืบพันธุ์ก็ปล่อยอารมณ์ เป็นสัญชาตญาณของ สรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่มันมีชีวิตอยู่เนี่ย มันมีข้อบกพร่องจุดอ่อนอยู่ตรงนั้นที่ทำให้มันไม่นิพพาน นั้นก็เลยเนี่ยจะกินกันสดๆร้อนๆนี่แหละ จำต้องจี้มันลงไปแล้ว ระวังนะ มันจะกระดีกระดาอีกแล้ว อืม แล้วเขาก็มักจะไม่ค่อยสนใจกันอีตอนกินเนี่ยนะ ต่างคนต่าง สดซ้ายปลายขวา แหลกลานไปหมด <laughs> นะเออ นั่นแหละ จับจ้องกิเลสไว้ให้ทันมัน อ่ะ เชิญตามอัธยาศัย